สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนักข่าวอินดี้นะครับ วันนี้นักข่าวอินดี้นะครับจะพามาส่องเครื่องประดับในลุคของคุณลิซ่าชุดนี้ครับอ่ะ ก็ คลิปที่แล้วนะครับได้เปิดราคาเสื้อผ้าไปนะอ่าคราวนี้ก็จะมาเปิดราคาเกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับท่านผู้ชมอ่ามาดูกันนะครับว่าเครื่องประดับจะมีอะไรบ้างเนาะเครื่องประดับก็ง่ายๆนะครับก็จะมีเนี่ยฮะ อ่าเริ่มกับอันดับแรกเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกเนี่ยมาดูกันเลยนั่นก็คือ กำไลแขนนะครับนี่ฮะกำไลแขนท่านผู้ชมดูสิโอ้ย ชาแนลครับชาแนล ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนาะ อ่ะก็ เกือบเกือบโอ้สามหมื่น สามหมื่นสี่ สามหมื่นสามนะเราลองดูนะนี่ใช่ไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมเงินเงินนิดนิดนี่เห็นไหม เออน่าจะใช่แล้วนะอันนี้คือทางเพจเขาเปิดมาเนาะ ทางเพจทางเพจเขาเปิดราคามา นี่นะครับทางเพจใน ไอ จี เขานะครับ อ่ะโอเคครับมาดูกับชิ้นต่อไปครับนั่นก็คือ อ่าเข็มขัดนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะเข็มขัดหลุยส์วิตตองครับอ่าก็เป็นเครื่องประดับนะครับเข็มขัดหลุยส์วิตตอง ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบสาม ดอลลาร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะรวมกันเป็นบาทให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ อ่าตอนนี้ดูดูแบบนี้กันไปก่อนเนาะ นี่ครับ เป็นไงครับโอ้ยดูหน้าท้องคุณลิซ่าสิครับ เป็นไงฮะ เอ้ยมีซิกแพคแน่ๆโอ้โหกล้ามท้องอย่างเงี้ย ดูสิครับ อันนี้เป็นไงฮะ ใครที่ชื่นชอบหุ่นคุณน้องลิซ่านะครับเป็นไงฮะใครที่มีหุ่นแบบคุณลิซ่านี่คือผมโอ้โห สุดยอดมากอ่ะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับมาดูอันดับต่อไปนะฮะ อ่า นี่แหละครับนี่ครับก็จะเป็นพวกสร้อยกับพวกอ่าเนี่ยพวกสร้อย นี่ฮะก็จะเป็นสีทองทองนี้นะครับ อันนี้ไม่สร้อยก็น่าน่าจะสร้อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าสร้อยหรือว่าตุ้มหูนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่นะนิกนิกแลสน่าจะตุ้มหูไม่ก็สร้อยนะครับท่านผู้ชมครับช่วยกันดูหน่อยเด้อนี่นะสีทองทองนี่นะ สีทองทองนี่ราคาโอ้โหสี่ร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์ โอ้สี่ร้อยสิบห้าดอลลาร์นะครับ สี่สามน่าจะหมื่นสองนะครับอันนี้ฮะหมื่นสองถึงหมื่นห้าเลยนะตัวเนี้ย อืมอ่ะมาดูกันอันต่อไปฮะ อันนี้ก็เป็นสร้อยคอน่ารักน่ารักกิ๊บกิ๊บเก๋ๆนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน วอนนะครับหรือเราราวๆห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับนี่ฮะ อ่ามาดูครับว่ายังไง นี่ครับ ไอ้สีทองทองนั่นน่าจะเป็นตัวนี้นะอันนี้คือน่าจะนะฮะไม่แน่ใจหรือเปล่านะ ถ้าใครได้รู้บอกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสีทองทองเนี่ยนะ นี่นะน่าจะนะไม่แน่ใจนะครับถ้าใช่ช่วยบอกกันด้วยนะครับอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการเปิดราคาเครื่องประดับคุณลิซ่าชุดนี้นะครับใครที่อยากจะดูราคาเกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วก็ ดูได้อีกคลิปหนึ่งเลยนะครับซึ่งอีกคลิปหนึ่งนั้นเนี่ยผมจะทิ้งไว้ในตรงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกด ปุ่มเลือกดูรายละเอียดที่เกี่ยวข้องแล้วก็ กดที่ลิงก์ได้เลยนะ อ่าโอเคครับวันนี้ผมนักข่าวอินดี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะ สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับ อ่าคอมเมนต์ทักทายกันได้นะทักทายชาวบิงเพื่อนๆกันได้ด้วยอ่ะใครที่ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ลงไปคอมเมนต์ตอบกับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์เลยเด้อหรือไม่ก็กดไลค์ก็ได้วันนี้นักข่าวอินดี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย